Hot?
A little bit hot.
Mmm. It's like crispy slash crunchy. How do you say that in Thai?
<laughs>
Mmm, อร่อย
สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันพุธเราจะไปกินข้าวตีบ้านปอแม่ทุนหัวนะเจ้า แล้วก็น้องเกียมหมูปิ้งไว้ละมักไว้แล้วในตู้เย็นนะเจ้า แล้วก็จะแยกขนมตัว <laughs> มาเป้าได้มาเป้า ทึนทึกนะเจ้ามาจากร้านฟิลิปปินส์เนาะก็ก่อนหน้านี้บ่เคยฮู้กำเตือเจ้าว่ามีร้านฟิลิปปินส์ใกล้บ้านก็อยู่ใกล้กับร้านไทยเลยเนาะแล้วก็วันก่อนมีอ้ายที่เปิ้นมาตัดผมนะเจ้าช่างตัดผมเปิ้นมาตัดผมเมื่ออ้ายสมงีที่บ้านเนี่ยกะแล้วก็เปิ้นเป็นคนฟิลิปปินส์นะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าเคยไปกาดฟิลิปปินส์หรือยังอีกะโอ้ก็ดีใจเจ้าไปฮั่นเปิ้นมีหลายอย่างเลยมี ปีกล้วยนะเจ้ามีกล้วยอองนี่น้องได้กล้วยอองมาเปิ้นก็ขายถูกนะเจ้าขายถูกกว่าร้านปกติทั่วไปเนาะกล้วยอองนี่ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ70 บาทเจ้าแล้วก็ได้อะหยังก็มันม่วงมีผักหลายอย่างเจ้าแล้วก็อันราคาก็ถูกตัวอีกอะ จะโบ๊ะพอเนาะวันก่อนติน้องเนี่ยขนมต้มเนาะ อีแม่เฮือมาเป่าห้าวมาสองแกนแล้วก็มาโบ๊ะพอมันบ่ดีนะเจ้าเพราะว่ามันเมิน อันนี้หวังว่าจะดีนะถ้ามันดีนี่เอาไปคืนเนอะซื้อมาตะวานี่ เปลือกหนาด้วย <laughs> เอ้ย มาแล้ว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  โอ้ หม้อเจ้า หอมตัวเดี๋ยวก็ขูดเนาะขอจิ้มน้ำมันก่อน บอกไข่หวานแต่ได้แต่หอมนะเจ้าหอมแล้วก็มันตัว เดี๋ยวก็เก็บไว้ให้สมยี่กินเดี๋ยวไปเอาแมวก่อนเจ้าซื้อแมวลูกกาไทยมา ราคา15 เหรียญนะเจ้าอันนี้แมวของน้องได้ลูกกาไทยมา15 เหรียญเนาะ อันนี้เป็นสแตนเลสตัวเดี๋ยวน้องจะเอาไปล่างก่อนแล้วก็เราจะมาขูดมะพร้าวเจ้า Product of Thailand นี่ว่าเป็นว่า จ้า UBC Are you busy? เนื้อมะพร้าวเหมาะเจ้า บอกแข็งบอกอ่อนล่ำ
Am I gonna do it?
Yeah,
Okay.
I want you to do it. <laughs> You don't have to press so hard because the coconut meat is not super.
Am I doing it backwards?
Yeah, you can do like that.
Is that how you do it?
Yeah.
Okay.
Good job, honey. Be careful, okay?
Okay.
Let me see. โอ้ เก่งมากค่ะนี่
ขอบคุณครับ
เจ้า เดี๋ยวน้ำมะพร้าวไปให้ไอ้สมงีเจ้า
Is this coconut water?
เจ้า
มะเขือมะพร้าวน้ำมะพร้าว
Yes, correct.
หวานอร่อย Woo!
เดี๋ยวเรามาพัดไส้กันเลยนะเจ้า น้องใจน้ำตาลมะพร้าวเนาะ น้ำตาลปึก 250 กรัมนะเจ้า แล้วน้องก็หยอดน้ำไปหน่อยเจ้า ให้น้ำตาลมันละลาย น้ำตาลก็เริ่มในดีแล้วเจ้า แล้วก็มันเริ่มเป็นฟองจะอีแล้วนะ น้องก็จะเอามะพร้าวใส่เจ้า เออ มีกะลามะพร้าวติดมาตุย อันนี้ก็เคี่ยวเลย ดีใจที่หามะพร้าวทึนทึกได้เจ้า แล้วก็ราคาก็บ่แพงแต่ใดเนาะ ก็ตกอยู่ประมาณ2เหรียญไป 3 เหรียญ ประมาณ 3 เหรียญก็หน่วยละ100เจ้า เป็นเงินไทยนะ วันก่อนซื้อมะพร้าวนุ่มลูก อันซูเปอร์มาร์เก็ตมาหน่วยหนึ่ง 6 เหรียญเนาะ ก็แพงกว่านักเลยเจ้า 2 เต่าเลย มะพร้าวนี่กินคล้ายๆมะพร้าวน้ำหอมเลยเจ้า แล้วก็มันเนาะ เดี๋ยวน้องจะเคี่ยวจนมันงวดๆเนาะ แล้วก็เราก็จะได้ปั้นไส้ได้เจ้า น้องลืมไปเดี๋ยวน้องใส่เกี๊ยวไปหน่อยเจ้า 2 หยิบมือ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดแล้วนะเจ้า น้องก็จะใส่งาขาวไปเนาะ ให้มันหอมๆหน่อย ตอนนี้น้ำก็แห้งเต็มที่แล้วเจ้า น้องก็จะปิดแก๊สแล้วนะเจ้า เดี๋ยวรอให้เย็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก่อยมาปั้นกัน มันจะปั้นง่ายกว่าตอนมันเย็นเจ้า มันจะเหนียวกว่านี้ เดี๋ยวมาย่าน้ำดอกอัญชันเจ้า เอาไว้ผสมกับแป้งเนาะ เดี๋ยวจะใส่มะนาวหน่อยเนาะ หื้อสีมันเปลี่ยนนะเจ้า เปลี่ยนหรือยัง <laughs> โอ้ เป๋นสีม่วงเลย จากสีน้ำเงินเป๋นสีม่วงเลยเจ้า โอเค ต๋อนนี้ไส้ขนมเฮาก็เย็นแล้วนะเจ้า น้องก็จะเอามาปั้น น้องปั้นเป๋นแก่นน้อยๆ เนาะ นี่น้องก็ปั้นไส้แล้วเรียบร้อยนะเจ้า ใจ๊เวลาเมินเลยเนาะ ประมาณ 45 นาทีกว่าจะแล้วเจ้า ก็มันน้อย <laughs> หลังๆ มาน้องก็ปั้นแก่นใหญ่หน่อยเจ้า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาผสมแป้งนะเจ้าเนาะ แป้งน้องก็จะเยียะสามสีเลยนะเจ้า จะมีสีดอกอัญชันนะเจ้า แล้วก็มีมะนาวแก้วเนาะ นึ่งไว้หั้นละ แล้วก็สีขาว สีขาวก็ผสมกะทิธรรมดาเจ้า แป้งน้องก็กะเอาเลยเจ้า เป๋นแป้งข้าวเหนียวนะ ลืมบอกนะเจ้า อันนี้น้องก็ใส่น้ำดอกอัญชันลงไปเลย ผสมกำน้อยนะเจ้า ถ้ามันยังแห้งอยู่ เฮาก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ เลย ถ้ามันเปียะไป เฮาก็เติมแป้งเจ้า เหมือนเฮาเยียะขนมจ๊อกนั่นเนาะ เดี๋ยวมาปั้นขนมกั๋นเลยเจ้า น้องจะใจ๊มือเปล่านะ บ่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่ามันจะปั้นง่ายกว่า แล้วก็ล้างมือมาสะอาดแล้วเจ้า ลืม เดี๋ยวน้องจะใส่ไว้ในอันแอปนี้ไว้นะเจ้า เพราะว่าจะต้มวันพูกเนาะ จะต้มไว้วันนี้ก็กั๋วมันจะไก่ล้ำไป ต๋อนนี้น้องก็ปั้นขนมแล้วเรียบร้อยเจ้า อันนี้ก็ใจ๊แป้งตี้ผสมไว้ตึงหมดเลยเนาะ แล้วก็ยังมีไส้เหลืออยู่หน้อยเจ้า อันนี้น้องจะใส่จ่องแจ้แข็งไว้ เอาไว้เยียะรอบหน้า วันนี้เอาหมอกอี้ก่อน เพราะว่า <laughs> บ่ไหวแล้วเจ็บแอว <laughs> กะทินี่เข้มข้นขนาดเลยเจ้า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้องปะกะทิอร่อยดีเนาะ ได้มาจาก H Mart ที่ร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียเนาะ น้องก็จะซื้อกะทิของชาวเกาะเจ้า ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็มันบ่ค่อยข้นแต่ใดเนาะ แล้วก็มันลักษณะนะเจ้าของยี่ห้ออื่นนอกจากมันจะบ่ข้นมันบ่เป็นแบบเป็นครีมจะอี้นะ มันจะออกแบบว่าเหนียวๆหน่อยเนาะ แล้วเวลาเอามาเนี่ยกินมันบ่ค่อยล้ำแต่ใดเจ้า เจ้านี่ก็ไปหล่นมา5 กิโล <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเตี่ย เดี๋ยวเนี่ยขนมเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เกียมตัวออกจากบ้านเจ้า เดี๋ยวน้องจะไปต้มน้ำกะทิ เอาละน้องก็จะผสมน้ำไปหน่อยเจ้า เปิดไฟอ่อนๆ น้องใส่น้ำตาลประมาณนี้นะเจ้า แล้วก็ใส่เกลือให้หน่อย ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปได้เนาะ มันจะได้หอมหน่อย เดี๋ยวสักวางเพิ่นนะเจ้า น้องจะได้ปลูกใบเตย ว่าจะเนี่ยลงเรือนก่อน บ่ต้องให้กะทิมันแตกมันนะเจ้า เอาหมอกมันอุ่นๆเนี่ย นี่ขนาดผสมน้ำยังเข้มข้นอยู่เลยเนี่ย หม้อขนาดเลยกะทิเนี่ย ตะกี้น้องเติมน้ำไปแหมน้อยนะเจ้า เพราะว่ามันข้นไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้น้ำตาลเกลือละลายเรียบร้อยละ แล้วก็อุ่นๆแล้วน้องก็ปิดไฟเลยเจ้า เดี๋ยวเฮามาพอหม้อน้ำที่เฮาต้มไว้เดี๋ยวเฮาจะใส่ขนมโคลงไป เริ่มเดือดแล้วเจ้า อันนี้น้องก็ปั้นไว้ตั้งแต่ตะวานแล้วเนาะบ่ได้ใส่ตู้เย็นนะเจ้า เพราะว่าในบ้านก็อากาศเย็นอยู่ เคยใส่ตู้เย็นแล้วมันแห้งแล้วก็มันก็แตกนะเจ้า ขนาดปิดฝาแล้วมันก็ยังแตกเนาะ น้องก็จะปั้นให้มันกลมทำหน่อยเจ้า เพราะว่าเอายองไว้ในถาดแล้วก็มันก็แบน <laughs> บ่เจ้านี่แม่ทูนหัวก็ส่งข้อความมาแล้วเจ้าว่าบ่ต้องเยี่ยมอย่างมากก็ได้เด้อ <laughs> เปิ้นก็บ่อยากให้เฮาอิดนี่กะ เปิ้นก็เกียมไว้ให้หมด มันก็ว่าเอ้าบ่เป็นหยังน้องขยะขนมไปกับอันหมูปิ้งไปนิดหน่อยไข่ให้เปิ้นได้จิ้มนี่บ่ได้เจ้า ลองลดไฟหน่อยเนาะคล้ายบัวลอยเลยเจ้า อันไหนที่มันเริ่มสุกมันก็จะลอยขึ้นมา เหมาะขนาดเลย เดี๋ยวน้องจะตักเอาไปให้ไอ้สมงี้จิ้มพอนะเจ้า น่าจะใจปากจิ้มมาได้ จอนก็ได้อะ
อันนี้อะไร
ขนมโคน้ำกะทิเจ้า
หอมหวาน
หอมหวาน
สีฟ้า
เจ้า
สีเขียว สีกล้วย สีเหลือง
Yes สีเหลืองเจ้า
สีขาว
เจ้า
เจ้า Which one do I want? Hot?
A little bit hot.
Mmm. It's like crispy slash crunchy. How do you say that in Thai?
<laughs>
อร่อย Yeah.
กรอบ กรอบ
กรอบ Like ไส้กรอบ
<laughs> ไส้กรอก
กรอบ Is that really the same word?
Different word.
Oh, okay. อร่อย
How is กรอบ The stuff inside?
Yeah.
Really?
Mm-hmm.
เอามาเปล่า
Have you tried it?
No.
มะพร้าว
มะพร้าว
You want one? Can I eat all?
Yeah.
You want one?
Yeah, you eat all. You eat all. Can you take a bite so I can see the stuff inside? Oh, ma. Can I take that bite?
Yeah, let me watch this.
<laughs>
Fill it up with some coconut. Yeah. โชก
ลำเจ้า
อร่อย ไม่อร่อยลำขนาด ขอบคุณมากๆครั
เจ้าขอบคุณเจ้า
บ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนอนจะทอกใส่แอปนี้ไปนะเจ้า This is Thai dessert named ขนมโค
Oh.
in กะทิขนมโคน้ำกะทิ
What are these?
It's
Are they?
like a mochi. It's rice cake and coconut filling.
Oh, oh my God. That sounds so good.
Yeah, and in coconut milk, no dairy.
Oh my gosh.
Yes, you wanna try?
Do you want to
No?
No? You should try it, Brinley.
try some? You don't?
You should try it.
A little bit.
You'll like it. I bet.
All right.
Okay, a little.
Yeah, try a little bit. I'm pretty sure, and I bet you can.
Here's a cup.
Where's Kennedy?
Kennedy, come on in here. We're
<laughs>
out here.
Where is she?
There are three colors. So the
Kenny. Oh, look, Bryn.
blue color from butterfly pea
Oh, Gracie.
flowers, and the yellow one from pumpkin, and the white one from just coconut. Which color you want?
Oh my gosh, what color?
Yellow.
Yellow? All right. How many?
One.
One. All right.
What'd you bring, Krishna?
It's ขนมโคในน้ำกะทิ It's like a
Oh, I know that.
yeah.
No, <laughs> just kidding.
<laughs> It's like rice cake
Here, let me give you a little fork
Oh,
and
for it. Do you have a fork or spoon?
here spoon here.
I got some.
All right.
I have some.
I want some.
Oh, here's
You want some? All right.
some, Bryn. Here's spoon.
Please.
I think she said spoon.
Yeah, try it.
It's like a rice cake, like mochi, and
Ooh.
I'd like to try it too.
coconut
I'll share with
inside.
Oh.
Kennedy.
I want some sauce.
Right.
Yummy.
Yeah.
What do you think, Bryn?
Right.
<laughs>
Yeah?
Oh,
Yeah.
She like it.
Yay! I'm so
she's going to be
I'll try just, let
happy.
famous now. You
me just try
All
know that.
it. I
right.
You're going to be famous
don't want to eat it all up, but I'll try
All right.
in Thailand now on that video.
just like two of whatever you choose.
Did you see this, Victor?
Huh?
What,
That's so nice. Thank you for
Krishna made?
You're welcome.
making that. Thank you.
Welcome.
I'm gonna check this out. <laughs>
You want to try some?
Yeah, what is this
Good?
All right.
called?
It's Kamon Ko น้ำกะทิ It's like a mochi rice cake and
Uh-huh.
Oh, it's delicious.
coconut filling.
Oh, okay.
We bought coconut from Filipino market.
Ooh.
Yep.
And we open it and we get the coconut water and then we scrape it,
Oh, wow.
the meat.
Yes, that's a lot of work.
Yeah.
<laughs>
Oh, it's so good.
<laughs>
Thank you.
Yeah. You like it?
Delicious, right?
So the yellow color is from pumpkin, and the blue one is from butterfly pea flowers.
Victor, have you
Oh, that's natural?
Yes.
met Krista before?
Yes.
Okay, <laughs>
<laughs>
Yeah.
just be sure.
And
Oh, that's a natural blue color.
yes. So actually it was like dark purple. So I put lime juice in it and the color change.
Ah,
All right, you're welcome.
thank you, Brad. What a lucky man.
<laughs>
3.
Do that. Okay, then I do not want to wipe.
Now chew. Now look over there while you chew and talk about it.
It's so good.
You ready? 1, 2, 3.
<laughs> How's it taste, Brinley? Good? <laughs>
Need help? I'm not a dog.
Wait, what's he trying to have you do?
I'm just glad he didn't get
Jackson, are you ready for one?